สวัสดีค่ะ นี่คือศูนย์ Auckland Active Center นะคะ ฉันเอเลนเฮอร์ เป็นหัวหน้าศูนย์ของที่นี่ เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปตะลุยศูนย์กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้หลังทานติดต่อกัน 3 เดือน ถึงหยุดทานก็ยังคงผลลัพธ์ไว้เหมือนเดิมด้วยนะคะ ปัจจุบันสมาชิกของศูนย์เราจะมีหลายท่านที่ทำธุรกิจอะโทมี่เป็นอาชีพเสริมค่ะ เราก็เลยจะประชุมกันตอนกลางคืนซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะได้พูดคุยกันหลังเวลาเลิกงาน หรือแม่บ้านที่ทำเป็นอาชีพหลักก็สามารถเข้าประชุมได้ หลังจากที่พวกเธอเตรียมอาหารค่ำให้ครอบครัวเสร็จแล้วค่ะ
Hi everyone, welcome to Active Center. My name is Jacob and I will be talking about marketing plan for Atomy today. Hope you enjoy it. <laughs> Cheers.
อย่างที่หลายคนทราบนะคะว่าประเทศนิวซีแลนด์มีหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ มันเลยเป็นเรื่องง่ายที่จะบอกต่อธุรกิจอะโทมี่ค่ะ หลายๆคนก็รู้จัก K-Beauty หรือวัฒนธรรมเกาหลี ผ่านทางซีรีส์เกาหลี การบอกต่อธุรกิจอะโทมี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าหลายคนก็ให้ความสนใจในประเทศเกาหลีอยู่แล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะความสนใจในอุตสาหกรรมด้านความสวยความงามนะคะ มีหลายคนเลยค่ะ ที่ชื่นชอบใน เฮโมฮิม และก็ชื่นชอบในสกินแคร์ Absolute Line ค่ะ ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ค่าขนส่งแพงมากค่ะ และอย่างที่ทุกคนทราบว่าประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่อากาศบริสุทธิ์ที่นี่จึงไม่มีโรงงานผลิตค่ะ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่จะถูกนำเข้ามาในประเทศเลยทำให้ราคาสูงมากๆค่ะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ถือว่าอยู่ในเรทราคาที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลย ฉันเองก็มีเพื่อนๆต่างชาติหลายคนมาถามฉันเยอะมากว่าฉันใช้อะไร พวกเขาอยากที่จะใช้ตามบ้าง พอเป็นแบบนี้ฉันก็จะเชิญพวกเขามาที่ศูนย์ แล้วก็ให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ดู รวมถึงพูดคุยเกี่ยวกับการทำธุรกิจ แล้วก็แนะนำบริษัทอะโทมี่ไปด้วยค่ะ ถ้าดูจากสถิติขององค์การอนามัยโลกจะเห็นว่าประเทศนิวซีแลนด์เสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังสูงที่สุดอันดับหนึ่งของโลกค่ะ เป็นเพราะประเทศนิวซีแลนด์อยู่ใต้สุดของโลก และใกล้ชั้นโอโซนมากที่สุดค่ะ พอเป็นประเทศที่สะอาดและไม่มีฝุ่น PM 2.5 ก็เลยทำให้แสงอาทิตย์จ้ามากค่ะ ครีมกันแดดแบบแท่งตัวนี้จะใช้ได้ง่าย ไม่เหนียว และฉันก็จะพกใส่ไว้ในกระเป๋าของลูกตอนไปโรงเรียนค่ะ อ๋อ <chuckles> ทุกคนพร้อมกันแล้ว ดีจริงๆ อ่ะ อันนี้วางตรงนี้นะคะ ดีเลยค่ะ เราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ด้วยโปรแกรมดูแลผิวหน้าสไตล์เกาหลี 10 ขั้นตอน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยละค่ะ อันนี้เขียนตรงนี้เลยค่ะ ดูได้เลยค่ะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะ โอ้ดีจริงๆ ฉันชอบมากเลยค่ะ โอ้โฮ รู้สึกดี ค่อยๆทานะคะ แบบนั้นเลยค่ะ ดีมากค่ะ ฉันคิดว่าทุกคนได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะ ฉันเชื่อว่าแต่ละคนรู้สึกถูกใจใช่ไหมคะ ก็จะเป็นโอกาสที่เราสามารถแนะนำธุรกิจและแผนการตลาดได้ค่ะ นี่เป็นข้อดีของโปรแกรมนี้ แล้วมันยังสนุกมากๆด้วยล่ะค่ะ เป็นกิจกรรมของสาวๆ ที่สามารถทำธุรกิจได้อย่างสนุกสนานค่ะ และฉันเชื่อว่าทุกคนก็จะประทับใจ สมาชิกใหม่หลายคนเข้ามาด้วยใบหน้าที่หมองคล้ำ แต่กลับออกไปด้วยใบหน้าที่เปล่งปลั่ง พอกลับไปที่บ้านตื่นเช้ามา พวกเขาก็จะรู้สึกมีความสุข จากนั้นเขาก็จะกลายเป็นลูกค้าค่ะ ฉันรักอะโทมี่เพราะผลิตภัณฑ์อะโทมี่ช่วยแก้ปัญหาผิวของฉันได้ค่ะ ฉันสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ก่อนใช้และหลังใช้งานได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ <laughs> จริงๆ แล้วตอนที่ฉันอยู่ฟิลิปปินส์ ฉันเป็นทันตแพทย์ค่ะ สำหรับฉันยาสีฟันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และชอบส่วนประกอบของมัน พอฉันอายุขึ้น เลข 4 แล้ว ฉันก็จะเริ่มใส่ใจกับผลิตภัณฑ์ที่ฉันใช้มากขึ้น โดยเฉพาะที่ใช้กับใบหน้านี่แหละค่ะ ตอนที่เพื่อนๆมาแนะนำผลิตภัณฑ์อะโทมี่ให้กับฉัน ฉันรู้สึกดีมากๆค่ะ ถึงแม้ฉันเพิ่งเริ่มใช้ได้ไม่นาน แต่ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะบอกต่อให้เพื่อน และก็ครอบครัวของฉัน ในฐานะหมอคนหนึ่ง มันเป็นความรับผิดชอบในการที่ฉันจะแนะนำอะไร สิ่งนั้นจะต้องเป็นประโยชน์ต่อคนไข้ ต่อเพื่อน และก็ครอบครัวของฉันค่ะ ฉันศึกษาข้อมูลแล้วว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่เชื่อถือได้ สำหรับฉันอะโทมี่ไม่ได้ทำให้ฉันและครอบครัวมีสุขภาพที่ดีเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถเป็นเครื่องมือให้ฉันสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วยค่ะ
Especially like one global star, like.
그다음 이것도 먹어야 돼.
이것도
Maganda mag-cover yung isa.
I think this one, Atomy will definitely be within the. We didn't even know who that person is. So that's why Atomy is unlimited.
Kia ora from our active Atomy Center.
Mayong adlaw, we're here now in Auckland Active Center. Anhi niya mo dire.
Kamusta? Hello. Welcome to our Auckland Active Center.
Atomy New Zealand. 아자, 아자, 아자!